ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เปิ้ล Chanall รายงานตัวครับ เอามาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับเมื่อนี้อยู่โรงงาน อ่า คือสิปิดท้ายรายการ อ่าก็ที่หยุดปีใหม่เนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วครับล้างรถจอด ปีหน้าพ้อกันใหม่ครับ ปีนี้เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ มื่อนี้ก็มารอลง รอลงอ้อยอยู่โรงงานน้ำตาลเนาะครับเนาะ มีโอกาสได้ลงมาถ่าย รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ มาเบิ่งรถสวยๆหล่อๆกันครับ อ่าหลายตอนหลายคันเนาะครับเนาะ บางคนก็ นะครับแต่งยางรอเหรอครับอ่า ต้นไม้ที่วัยรุ่นแล้วครับตัวมือนี่ ครับมาผู้เฒ่ากันนี่นะครับรุ่นนี้อ่า สาม เอ็ม นี่นะเนาะ มีอายุเนี่ย คุณครับ อยากเห็นรุ่นใดเห็นสุรุ่นครับอยู่โรงงานนี่ งามสุรุ่น เบิ่งรถสวยๆงามๆต้องเข้ามาเบิ่งรถโรงงานน้ำตาลครับ สวยงามแน่นอนครับมีทุกรุ่นเนาะ มีทุกรุ่น เป็นดำนะครับ โอ้คือหนาวแต่บุสักกี่ล่างรถ ได้ว่าหนาวป่ะนี่ เย็นจ้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยยามเช้า ยามแลง แล้วครับแดดออกแล้วครับลงงานเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับจังสิได้ กลับบ้านเนาะครับ กลับบ้านแล้วก็ ล้างรถล้างลาครับผม กลับบ้านครับผม อ่าเดินทางกลับบ้าน ก็ต้องได้เดินทางกลับบ้านนะครับเนาะ ไปครับคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่ โอกาสหน้า ปีหน้าครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะอ่ะ พบพ้อกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยเปิ้ล Chanall กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกด subscribe นะครับเนาะ ได้ติดตามกันเนาะครับเนาะมีหยังก็เข้ามาทักทายกันบอกกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะอาทิถอยเขาดำแล้วครับผม สวัสดีครับ